ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ของแมนยู มีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างไปฟังกันครับ มันคืองานของพวกบิ๊กบอย รอยคีน ฟาดไม่ยั้ง ใครกันแน่ที่ผิดในความพ่ายแพ้ของแมนยู เปิดฤดูกาลพรีเมียร์ลีก ผู้รักษาประตูพลาดหรือเพื่อนร่วมทีมไม่ช่วย เปิดฉากฤดูกาล 2025-26 พรีเมียร์ลีกอังกฤษ ด้วยความตื่นเต้นระทึกใจที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ด โรงละครแห่งความฝันที่กลับกลายเป็นฝันร้ายสำหรับเหล่าสาวก ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เมื่อพวกเขาต้องพ่ายแพ้กับคู่ปรับตลอดกาลอย่างอาร์เซนอลไปด้วยสกอร์ 0-1 ในนัดประเดิมสนามเมื่อวันอาทิตย์ที่ 17 สิงหาคม 2025 แต่สิ่งที่จุดชนวนความเดือดดาลและเป็นประเด็นถกเถียงอย่างหนักหน่วง ไม่ใช่แค่ผลการแข่งขัน หากแต่เป็นความผิดพลาดของผู้รักษาประตูตัวสำรอง เอาตายบายินดี ที่ถูกมองว่าเป็นต้นเหตุของประตูชัยให้กับปืนใหญ่ รูเบน อาโมริม กุนซือคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ได้สร้างความประหลาดใจให้กับแฟนบอลและสื่อมวลชน เมื่อตัดสินใจส่งบายินดีลงเฝ้าเสาเป็นตัวจริง แทนที่อังเดรโอนาน่าผู้รักษาประตูมือหนึ่ง ที่แม้จะเพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง แต่ก็ได้รับการยืนยันจากอาโมริมแล้วว่า พร้อมสำหรับการลงสนามในนัดนี้ การตัดสินใจครั้งนี้ดูเหมือนจะเป็นเดิมพันที่ผิดพลาด เมื่อมันย้อนกลับมาทำร้ายทีมเพียงแค่ 13 นาทีแรกของการแข่งขัน จังหวะประตูชัยของอาร์เซนอลเกิดจากลูกเตะมุมของแดแคลนไรซ์ที่เตะลูกพุ่งโค้งเข้าหาประตูอย่างมีน้ำหนัก บายินดีที่ดูจะออกอาการปฏิกิริยาไม่ดีนัก ได้แต่ปัดบอลไปโดนศีรษะของริคาโด คาลาฟิออรีกองหลังตัวเก่งของอาร์เซนอลซึ่งยืนอยู่หน้าประตูเพียงไม่กี่หลา บอลจึงลอยเข้าสู่ก้นตะข่ายไปอย่างง่ายดายกลายเป็นประตูโทนที่ทำให้อาร์เซนอลบุกมาคว้า 3 แต้มสำคัญได้ถึงถิ่น ความผิดพลาดครั้งนี้ของบายินดีไม่เพียงแต่ส่งผลต่อผลการแข่งขัน แต่ยังตอกย้ำความกังวลในตำแหน่งผู้รักษาประตูของทีม ที่แฟนบอลบางส่วนมองว่าเป็นจุดอ่อนมาตลอด และยังไม่ใช่ครั้งแรกที่บายินดีมีช็อตผิดพลาดคล้ายกันนี้ โดยเขาเคยเสียประตูจากลูกเตะมุมที่พุ่งตรงเข้าประตูในเกมคาราบาวคัพกับสเปอร์เมื่อฤดูกาลที่แล้วมาแล้ว หลังสิ้นเสียงนกหวีดหมดเวลา ความระอุในเกมก็ย้ายมาปะทุในสตูดิโอ Sky Sports เมื่อสองกูรูฟุตบอลชื่อดังอย่างรอยคีน อดีตกัปตันทีมผู้ดุดันของแมนยู และมิคาริชาร์ส อดีตกองหลังจอมทะเล้น ได้เปิดฉากโต้เถียงกันอย่างเผ็ดร้อนถึงจังหวะเสียประตู ริชาร์ดพยายามอธิบายว่าบายินดีควรได้รับการปกป้องจากเพื่อนร่วมทีมมากกว่านี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากผู้เล่นอาร์เซนอลที่เข้ามาขวางหน้าประตู แต่รอยคีนกลับสวนกลับด้วยน้ำเสียงเกรี้ยวกราดว่า มิคา นี่คืองานของพวกบิ๊กบอยนะ และย้ำว่าคุณจะมาคอยดูแลผู้รักษาประตูตลอดไม่ได้หรอก แม้จะถกเถียงกันดูเดือดขนาดไหน ท้ายที่สุดแล้วทั้งคีนและริชาร์ดก็เห็นพ้องต้องกันว่าบายินดีควรจะทำได้ดีกว่านี้ในจังหวะเสียประตู ด้านบรูโน่ แฟร์นันเดส กัปตันทีมปีศาจแดง ก็ให้ความเห็นหลังเกมว่า การที่ผู้รักษาประตูถูกรบกวน หรือถูกสัมผัสตัวในกรอบเขตโทษทำให้ยากต่อการกระโดดเล่นบอล และเขายังตั้งข้อสังเกตว่าในพรีเมียร์ลีกมักจะไม่เป่าฟาวล์ในจังหวะลักษณะนี้มากนัก แม้จะมีการคุยกันก่อนหน้านี้ว่าจะเน้นเป่าฟาวล์มากขึ้นในจังหวะที่ผู้เล่นบล็อกโดยไม่มองบอลก็ตาม ถึงแม้จะพ่ายแพ้ในนัดแรก แต่ผลงานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของรูเบน อาโมริม กลับแสดงให้เห็นถึงสัญญาณเชิงบวกหลายอย่าง เมื่อเทียบกับผลงานที่น่าผิดหวังในฤดูกาลที่แล้วที่จบอันดับ 15 ซึ่งถือเป็นผลงานที่แย่ที่สุดนับตั้งแต่ปี 1974 สถิติหลังเกมบ่งชี้ว่าแมนยูมีการครองบอล โอกาสยิง ยิงตรงกรอบ สัมผัสบอลในกรอบเขตโทษคู่แข่ง และค่า XG โอกาสในการทำประตูที่คาดหวัง เหนือกว่าอาร์เซนอลทั้งหมด อาโมริมยังกล่าวด้วยความภาคภูมิใจว่า เขาภูมิใจกับฟอร์มการเล่นของลูกทีมที่แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นและกล้าหาญในการสู้กับอาร์เซนอลและมองว่าทีมเล่นได้ดีกว่าคู่แข่งด้วยซ้ำ แต่ฟุตบอลไม่ได้วัดกันที่สถิติเสมอไป เพราะในท้ายที่สุดแล้วไก่รองบอลอย่างดาบิดรายาผู้รักษาประตูของอาร์เซนอลต่างหากที่คว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำเกมไปครอง จากการโชว์ฟอร์มเซฟลูกสำคัญหลายครั้ง ที่ช่วยให้ปืนใหญ่รอดพ้นจากการเสียประตู และรักษาคลีนชีตอันล้ำค่าไว้ได้ ซึ่งชี้ให้เห็นอย่างชัดเจนว่าชัยชนะของอาร์เซนอลครั้งนี้ไม่ได้มาด้วยฟอร์มอันสวยหรู แต่มาด้วยความแกร่งที่คู่ควรกับการเป็นผู้ท้าชิงตำแหน่งแชมป์อย่างแท้จริง การประเดิมสนามของนักเตะใหม่ของแมนยูอย่างมาเทโอส คุนยาและไบรอัน เอมเบอูโมดูจะมีกระตือรือร้นและวูบวาบ โดยเฉพาะคุนยาที่สร้างโอกาสและได้ยิงหลายครั้ง แต่ก็ไม่ผ่านมือรายาไปได้ ขณะที่เมสันเมาท์ถูกส่งลงมาเป็นกองหน้าเบอร์ 9 และวิกเตอร์เกียวเคเรส กองหน้าตัวใหม่ของอาร์เซนอลก็ยังไม่สามารถสร้างอิมแพคได้มากนักก่อนถูกเปลี่ยนตัวออกไป บทสรุปสำหรับแมนยูแม้จะเริ่มต้นฤดูกาลใหม่ด้วยความพ่ายแพ้คาบ้าน แต่สปิริตและความตั้งใจที่แสดงออกมานั้น เป็นสัญญาณแห่งความหวัง ดังที่บรูโน่ แฟร์นันเดสได้กล่าวไว้ ความผิดพลาดของผู้รักษาประตูเป็นสิ่งที่แก้ไขได้ แต่การสร้างทีมที่มีหัวใจนักสู้ต่างหากคือสิ่งที่สำคัญ และฤดูกาลยังอีกไกลๆ
ทะลุโลก พรีเมียร์ลีกทุ่มเกิน 1.5 พันล้านปอนด์ หงส์แดงทุบสถิติอังกฤษ แมนยู อาร์เซนอลไม่น้อยหน้า สรุปตลาดซื้อขาย 2025 ที่คุณต้องรู้ จากความร้อนระอุในสนามมาสู่ความร้อนแรงในตลาดซื้อขายนักเตะ พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ตอกย้ำสถานะการเป็นลีกฟุตบอลที่ร่ำรวยและมีอิทธิพลที่สุดในโลกอีกครั้ง โดยการทุ่มเม็ดเงินมหาศาลกว่า 1.5 พันล้านปอนด์ไปแล้วในตลาดซื้อขายช่วงฤดูร้อนปี 2025 นี่คือตัวเลขที่บ่งบอกถึงความทะเยอทะยาน และแรงขับเคลื่อนของสโมสรต่างๆ ที่พร้อมจะใช้เงินเพื่อคว้าความสำเร็จให้จงได้ ตลาดซื้อขายนักเตะประจำฤดูร้อนนี้ได้ถูกแบ่งออกเป็น 2 ช่วงเวลา เนื่องจากการขยายรูปแบบของศึกคลับเวิลด์คัพโดยเปิดทำงานครั้งแรกเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน ซึ่งเร็วกว่าปี 2024 ถึง 2 สัปดาห์ ก่อนจะปิดทำงานชั่วคราวเป็นเวลา 6 วัน ในวันที่ 10 มิถุนายน และกลับมาเปิดอีกครั้งในวันที่ 16 มิถุนายน และจะยาวไปจนถึงเวลา 19 นาฬิกาของวันที่ 1 กันยายน นั่นหมายความว่ายังมีเวลาอีกกว่า 1 เดือนสำหรับการใช้จ่ายและพลิกโฉมทีม ก่อนที่ตลาดจะปิดลงอย่างเป็นทางการ สโมสรยักษ์ใหญ่หลายแห่งได้แสดงพลังทางการเงินอย่างชัดเจน โดยเฉพาะอย่างยิ่งลิเวอร์พูล เชลซี อาร์เซนอล และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ต่างทุ่มเงินเสริมทัพอย่างดุดัน ลิเวอร์พูล หงส์แดง ภายใต้ผู้จัดการทีมคนใหม่ ได้สร้างสถิติการซื้อขายที่น่าตกตะลึง ด้วยการทุบสถิติค่าตัวนักเตะอังกฤษที่แพงที่สุด ด้วยการเซ็นสัญญาคว้าตัวฟลอเรียน เวิร์ตส์เพลย์เมเกอร์ดาวรุ่งจากไบเออร์เลเวอร์คูเซนด้วยค่าตัวมหาศาลถึง 116 ล้านปอนด์ นอกจากนี้พวกเขายังเสริมทัพอย่างต่อเนื่อง ด้วยการคว้าตัวฮูโก เอกิติเก้ในราคา 69 ล้านปอนด์และมิโลช เคอร์เคสในราคา 40 ล้านปอนด์ อย่างไรก็ตาม การมาของนักเตะใหม่ก็มาพร้อมกับการจากไปของสตาร์คนสำคัญหลายราย ไม่ว่าจะเป็นหลุยส์ ดีอาซที่ย้ายไปบาเยิร์นมิวนิกด้วยค่าตัว 65.5 ล้านปอนด์ ดาร์วิน นูนเยสที่ย้ายไปอัลฮิลาลด้วยค่าตัว 46.3 ล้านปอนด์ และที่สำคัญที่สุดคือเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์แบ็คขวาขวัญใจแฟนบอลที่ย้ายไปเรอัลมาดริดด้วยค่าตัว 8 ล้านปอนด์ การจากไปของนักเตะเหล่านี้อาจทำให้ลิเวอร์พูลต้องปรับจูนทีมใหม่ไม่น้อย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปีศาจแดงก็ไม่น้อยหน้า โดยการคว้าตัวผู้เล่นใหม่เข้ามาเสริมทัพหลายราย นำโดยกองหน้าดาวรุ่งพุ่งแรงอย่างเบนจามินเซสโกจากไลป์ซิกด้วยค่าตัว 66 ล้านปอนด์ ปีกจอมเลื้อยไบรอัน เอมเบอูโมจากเบรนท์ฟอร์ดด้วยค่าตัว 65 ล้านปอนด์ และกองหน้าจากวูฟแฮมตันมาเทอุสคุนยาด้วยค่าตัว 62.3 ล้านปอนด์ ในส่วนของผู้เล่นที่ย้ายออกไป มีทั้งมาคัสแรชฟอร์ดที่ถูกปล่อยยืมตัวไปบาร์เซโลนาและคริสเตียน อีริกเซนที่หมดสัญญา นอกจากนี้ยังมีประเด็นน่าสนใจเกี่ยวกับเจดอนซานโชที่ย้ายกลับมาจากเชลซีหลังสัญญายืมตัวสิ้นสุดลง แต่แมนยูต้องจ่ายค่าปรับให้เชลซีถึง 5 ล้านปอนด์ตามเงื่อนไขในสัญญายืมตัว สะท้อนให้เห็นถึงความซับซ้อนของดีลนี้ อาร์เซนอลปืนใหญ่ที่ต้องการลุ้นแชมป์อย่างจริงจัง ก็ได้เสริมแกร่งในตำแหน่งสำคัญ โดยได้ตัววิกเตอร์เกียวเคเรส กองหน้าตัวเป้าจากสปอร์ติ้งลีสบอนด้วยค่าตัว 64 ล้านปอนด์ กองกลางตัวรับอย่างมาตินซูบิเมนดี้จากเรอัลโซเซียดัดด้วยค่าตัว 55 ล้านปอนด์ และปีกอย่างโนนี่มาดูเอเก้จากเชลซีด้วยค่าตัว 48.5 ล้านปอนด์ ในขณะที่นักเตะที่ย้ายออกไปแบบไม่มีค่าตัว ก็คือโทมัสปาเต้และเคียแรนเทียเน่ เชลซี สิงห์บลูยังคงเดินหน้าใช้จ่ายอย่างต่อเนื่อง โดยได้นักเตะดาวรุ่งและนักเตะที่มีแววเข้ามาเสริมทีมหลายคน เช่น เจาเปโดในราคา 60 ล้านปอนด์ เอสเตวาลในราคา 56 ล้านปอนด์ และเจมี่กิตเต้นในราคา 55 ล้านปอนด์ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการลงทุนระยะยาวเพื่ออนาคตของสโมสร รายงานยังระบุถึงการซื้อขายของสโมสรอื่น ๆ ในพรีเมียร์ลีกอย่างละเอียด ซึ่งแต่ละทีมก็มีการปรับเปลี่ยนขุมกำลังของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นท็อตแนมฮอสเปอร์ที่คว้าตัวโมฮัมเหม็ดคูดุส และเจลปาลินยา หรือนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่ได้แอนโทนีอีลังกาและเจคอบแรมซี แสดงให้เห็นว่าทุกทีมต่างต้องการที่จะยกระดับการแข่งขันของตัวเองให้สูงขึ้นกว่าเดิม เม็ดเงินที่ทะลุเพดานนี้ สะท้อนให้เห็นว่าในพรีเมียร์ลีกนั้น การแข่งขันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในสนาม แต่ยังรวมถึงการแข่งขันในตลาดเงิน ที่แต่ละสโมสรพร้อมจะทุ่มทุกอย่าง เพื่อสร้างทีมในฝัน และคว้าความสำเร็จมาครองให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นแชมป์หรือแค่การอยู่รอดในลีกสูงสุดก็ตาม
วิเคราะห์มุมมองส่วนตัว เมื่อฟุตบอลไม่ใช่แค่เกม แต่คือธุรกิจและการเดิมพันครั้งใหญ่ ฟุตบอล โดยเฉพาะอย่างยิ่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษไม่ได้เป็นเพียงแค่กีฬาอีกต่อไปแล้ว แต่ได้กลายสภาพเป็นอุตสาหกรรมขนาดมหึมา ที่ขับเคลื่อนด้วยเม็ดเงินมหาศาล ความทะเยอทะยาน และความหวังของผู้คนทั่วโลก ข่าวสารที่เราได้เจาะลึกไปเมื่อสักครู่ ทั้งจากสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดและจากตลาดซื้อขายนักเตะที่เดือดระอุ ก็เป็นหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดในการยืนยันสัจธรรมนี้ การปะทะกันระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและอาร์เซนอลในวันเปิดฤดูกาลและมหากาฬทุ่มทุนในตลาดซื้อขายปี 2025 ไม่ใช่แค่เรื่องราวของฟุตบอลทั่วไป แต่เป็นเรื่องราวที่สะท้อนถึงแรงกดดันอันมหาศาลที่สโมสร ผู้จัดการทีม และนักเตะทุกคนต้องแบกรับ ทั้งจากผลการแข่งขัน และจากมูลค่าการลงทุนที่สูงลิ่ว คอราววิกฤตผู้รักษาประตูปีศาจแดง บทเรียนราคาแพงของรูเบน อาโมริม ความพ่ายแพ้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในนัดเปิดฤดูกาลที่บ้านของตัวเอง ไม่ได้เป็นเพียงแค่การเสีย 3 แต้ม แต่เป็นการจุดประเด็นวิกฤตและความกังวลที่ลุกลามไปในหลายมิติ ที่เด่นชัดที่สุดคือในตำแหน่งผู้รักษาประตู การตัดสินใจของรูเบน อาโมริม ที่จะส่งอัลไตบายินดี ผู้รักษาประตูสำรอง ลงสนามแทนที่อังเดรโอนาน่าซึ่งกลับมาฟิตสมบูรณ์แล้ว ถือเป็นเดิมพันที่ใหญ่หลวง ซึ่งท้ายที่สุดแล้วมันก็ผิดพลาดอย่างจัง ประตูที่เสียไปจากลูกเตะมุมของเดแคลนไรซ์ที่บายินดีปัดไปเข้าหัวริคาโด คาลาฟิออรีนั้น เป็นภาพที่ชวนให้แฟนบอลปีศาจแดง ถอนหายใจเฮือกใหญ่ และตอกย้ำความกังวลที่แฟนๆ มีต่อตำแหน่งนี้มาตลอด แหล่งข่าวเน้นย้ำว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่บายินดีเสียประตูในลักษณะคล้ายกันนี้ ซึ่งทำให้เกิดคำถามถึงมาตรฐานและความน่าเชื่อถือของเขาในสถานการณ์กดดัน การที่อโมริมยืนยันว่าเลือกบายินดีเพราะฟอร์มดีในช่วงปรีซีซั่นและต้องการสมดุลในทีม แสดงให้เห็นถึงปรัชญาการเลือกผู้เล่นที่อาจจะแตกต่างจากกุนซือคนก่อนๆ แต่มันก็กลายเป็นมีดสองคมที่บาดลึกในนัดแรกของฤดูกาล การโต้เถียงอย่างดุเดือดระหว่างรอยคีน และมิคาริชาร์ดในสตูดิโอสกายสปอร์ตสะท้อนให้เห็นถึงมุมมองที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ในวงการฟุตบอล เกี่ยวกับความรับผิดชอบในความผิดพลาดส่วนบุคคลของนักเตะ คีน ในฐานะอดีตกัปตันทีมผู้ดุดัน ยืนกรานว่านี่คืองานของพวกบิ๊กบอยผู้รักษาประตูต้องรับผิดชอบตัวเอง ไม่ต้องมีใครมาคอยดูแล ซึ่งสะท้อนถึงทัศนคติแบบโบราณ ที่เน้นความรับผิดชอบส่วนบุคคลแบบสุดโต่ง ในขณะที่ริชาร์ดพยายามแย้งว่า ผู้รักษาประตูควรได้รับการปกป้องจากเพื่อนร่วมทีม ในสถานการณ์ลูกตั้งเตะ ซึ่งเป็นมุมมองที่ทันสมัยกว่า ที่มองถึงระบบการเล่นและความรับผิดชอบร่วมกันของทีม แต่ไม่ว่ามุมมองจะเป็นอย่างไร ทั้งคู่ก็เห็นตรงกันว่า บายินดีทำได้ไม่ดีพอ นี่คือบทเรียนราคาแพงสำหรับทั้งบายินดีเอง และสำหรับรูเบน อาโมริม ในการประเมินสถานการณ์ และเลือกผู้เล่นที่เหมาะสมที่สุดในเกมสำคัญ การโต้เถียงอย่างดุเดือดระหว่างรอยคีนและมิคาริชาร์ดในสตูดิโอสกายสปอร์ตสะท้อนให้เห็นถึงมุมมองที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ในวงการฟุตบอล เกี่ยวกับความรับผิดชอบในความผิดพลาดส่วนบุคคลของนักเตะ คีน ในฐานะอดีตกัปตันทีมผู้ดุดัน ยืนกรานว่านี่คืองานของพวกบิ๊กบอยผู้รักษาประตูต้องรับผิดชอบตัวเอง ไม่ต้องมีใครมาคอยดูแล ซึ่งสะท้อนถึงทัศนคติแบบโบราณ ที่เน้นความรับผิดชอบส่วนบุคคลแบบสุดโต่ง ในขณะที่ริชาร์ดพยายามแย้งว่า ผู้รักษาประตูควรได้รับการปกป้องจากเพื่อนร่วมทีมในสถานการณ์ลูกตั้งเตะ ซึ่งเป็นมุมมองที่ทันสมัยกว่า ที่มองถึงระบบการเล่นและความรับผิดชอบร่วมกันของทีม แต่ไม่ว่ามุมมองจะเป็นอย่างไร ทั้งคู่ก็เห็นตรงกันว่าบายินดีทำได้ไม่ดีพอ นี่คือบทเรียนราคาแพงสำหรับทั้งบายินดีเอง และสำหรับรูเบน อาโมริม ในการประเมินสถานการณ์ และเลือกผู้เล่นที่เหมาะสมที่สุด ที่น่าสนใจคือ แม้ว่าแมนยูจะแสดงสถิติที่เหนือกว่าอาร์เซนอลในหลาย ๆ ด้าน ไม่ว่าจะเป็นการครองบอล โอกาสยิง หรือค่า XG แต่กลับไม่สามารถเปลี่ยนโอกาสเหล่านั้นให้เป็นประตูได้ การขาดความเฉียบคมในการจบสกอร์ ผนวกกับความผิดพลาดในตำแหน่งสำคัญทำให้คำพูดของบรูโน่ แฟร์นันเดสที่ว่าทีมสร้างโอกาสได้มากมายแต่ยิงไม่ได้ กลายเป็นบทสรุปที่เจ็บปวดของเกมนี้ มันเหมือนกับว่าทีมกำลังวิ่งไล่ตามเงาของตัวเองอย่างไม่รู้จบสำหรับอนาคตในตำแหน่งผู้รักษาประตูของแมนยู ความผิดพลาดของบายินดีในนัดนี้ อาจทำให้เกิดคำถามถึงความมั่นคงในระยะยาว หากโอนาน่ายังไม่สามารถกลับมาคืนฟอร์มเดิมได้ หรือมีอาการบาดเจ็บรบกวนบ่อยครั้ง แมนยูอาจต้องเผชิญกับวิกฤตที่แท้จริง และอาจต้องมองหาผู้รักษาประตูระดับสูงเข้ามาเสริมทีมอีกครั้งในตลาดครั้งต่อไป ชัยชนะที่ไม่ได้มาง่ายของอาร์เซนอล ความแข็งแกร่งที่ซ่อนอยู่ ในทางกลับกัน แม้ชัยชนะของอาร์เซนอลจะดูเป็นโชคช่วยจากความผิดพลาดของผู้รักษาประตูฝ่ายตรงข้าม แต่ก็สะท้อนให้เห็นถึงความแข็งแกร่งทางจิตใจ และความเป็นทีมของทัพปืนใหญ่ได้อย่างชัดเจน ดาวิด รายา ผู้รักษาประตูของอาร์เซนอลได้รับคำชมเชยอย่างล้นหลาม จากการโชว์ฟอร์มเซฟที่ยอดเยี่ยม และได้รับรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำเกม ซึ่งเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกับสถานการณ์ของบายินดีโดยสิ้นเชิง คำพูดของมิเกล อาร์เตตาที่กล่าวว่าชัยชนะครั้งนี้เป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่มาก ชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของ 3 แต้มแรกในสนามที่ยากอย่างโอลด์แทรฟฟอร์ด และภายใต้แรงกดดันจากคู่แข่งที่กำลังสร้างโมเมนตัม แม้ฟอร์มโดยรวมของอาร์เซนอลจะไม่ได้อยู่ในวันที่ดีที่สุด โดยเฉพาะในเรื่องของคุณภาพการเล่นบอลและการสร้างสรรค์เกมรุก แต่การที่พวกเขาสามารถสู้จนถึงที่สุดและรักษาคลีนชีตไว้ได้ แสดงให้เห็นถึงความเป็นทีมที่มีความยืดหยุ่น และพร้อมที่จะกัดฟันสู้เพื่อผลการแข่งขันแม้ในวันที่เล่นไม่ดีก็ตาม
นี่คือคุณสมบัติที่ทีมลุ้นแชมป์ควรมี และเป็นสิ่งที่อาร์เตต้าพยายามปลูกฝังมาโดยตลอด นักเตะใหม่อย่างวิกเตอร์เกียวเคเรสกองหน้าค่าตัวแพงของอาร์เซนอลยังคงต้องใช้เวลาปรับตัว และยังไม่สามารถสร้างผลงานได้ตามความคาดหวัง แต่การที่ทีมยังสามารถเก็บชัยชนะได้ โดยที่ผู้เล่นใหม่ยังไม่เข้าที่ ก็เป็นอีกหนึ่งสัญญาณที่ดี ว่าทีมไม่ได้พึ่งพานักเตะคนใดคนหนึ่งมากเกินไป ชัยชนะ 1-0 ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดไม่เพียงแค่เป็น 3 แต้มแรก แต่ยังเป็นการตอกย้ำสถิติอันน่าทึ่ง ที่อาร์เซนอลภายใต้การนำของมิเกลอาร์เตตาสามารถบุกมาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่บ้านได้ถึง 3 ครั้ง ด้วยสกอร์ 1-0 ทั้งหมด นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่สะท้อนถึงแท็กติกและการเตรียมตัวที่ดีในการรับมือกับคู่แข่ง และการใช้โอกาสที่มีให้เกิดประโยชน์สูงสุด
มหกรรมตลาดซื้อขาย การทุ่มเม็ดเงินเพื่อความหวัง ถ้าหากเกมในสนามคือการต่อสู้เพื่อศักดิ์ศรีและแต้ม ตลาดซื้อขายนักเตะก็คือสมรภูมิทางการเงิน ที่แต่ละสโมสรทุ่มสุดตัวเพื่อสร้างทีมในฝัน ข้อมูลจากแหล่งข่าวชี้ชัดว่าพรีเมียร์ลีกได้ใช้จ่ายไปแล้วกว่า 1.5 พันล้านปอนด์ในตลาดซัมเมอร์ปี 2025 ตัวเลขนี้ไม่เพียงแค่สูงลิ่ว แต่ยังสะท้อนถึงความคาดหวังที่ไม่มีที่สิ้นสุดที่สโมสรและแฟนบอลมีต่อฤดูกาลใหม่ 1. ลิเวอร์พูลสร้างความตกตะลึงด้วยการทุ่มเงินกว่า 116 ล้านปอนด์คว้าฟลอเรียนเวิร์ตซ์เข้ามาทำลายสถิติค่าตัวนักเตะอังกฤษที่แพงที่สุด ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นที่จะสร้างทีมใหม่ในยุคหลังคล็อปและต้องการผู้เล่นระดับซูเปอร์สตาร์เข้ามาเติมเต็มช่องว่างที่เกิดขึ้นจากการจากไปของนักเตะคนสำคัญอย่างลุยส์ ดิอาซ ดาร์วิน นูนเยส และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์การที่ทีมเสียผู้เล่นตัวหลักออกไปพร้อมกับการทุ่มเงินซื้อเข้ามาใหม่ แสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่ และการเดิมพันครั้งสำคัญของสโมสร 2. แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ใช้จ่ายไปไม่น้อยกับการคว้าตัวเบนจามินเซสโก ไบรอัน เอมบูโอ และมาเทอุส คุนยา ซึ่งเป็นผู้เล่นในแนวรุกที่มีศักยภาพ แต่การที่ทีมต้องปล่อยมาคัส แรชฟอร์ดออกไปแบบยืมตัว และเสียคริสเตียน อีริกเซนไปแบบหมดสัญญา รวมถึงประเด็นค่าปรับ 5 ล้านปอนด์จากดีลของเจดอนซานโชทำให้เกิดคำถามว่าการลงทุนครั้งนี้คุ้มค่าหรือไม่ และผู้เล่นใหม่เหล่านี้จะสามารถเข้ามาเติมเต็มช่องว่าง และยกระดับทีมได้ตามที่คาดหวังหรือไม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังเห็นฟอร์มในนัดแรกที่ยังไม่เฉียบคมเท่าที่ควร 3. อาร์เซนอลก็ไม่ยอมน้อยหน้า ด้วยการดึงตัววิกเตอร์เกียวเคเรส มาตินซูบิเมนดี และโนนี่มาดูเอเก้เข้ามาเสริมทีม ซึ่งเป็นการลงทุนเชิงกลยุทธ์ที่เน้นการเสริมความแข็งแกร่งในตำแหน่งสำคัญ โดยเฉพาะในแนวรุกและกองหลังตัวรับ เพื่อเพิ่มมิติและความลึกให้กับทีม ในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกที่พวกเขาพลาดไปอย่างน่าเสียดายในฤดูกาลที่แล้ว 4. เชลซียังคงเป็นเจ้าบุญทุ่มที่ใช้ใจไม่หยุดหย่อนในการคว้านักเตะดาวรุ่งเข้ามาเสริมทีมอย่างต่อเนื่อง ซึ่งแสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ระยะยาวของสโมสร ในการสร้างทีมจากฐานผู้เล่นอายุน้อยที่มีศักยภาพสูง แม้ว่าบางดีลอาจจะยังไม่เห็นผลในทันทีก็ตาม การที่ตลาดซื้อขายเปิดเป็น 2 ช่วง เนื่องจากการจัดตารางแข่งคลับเวิลด์คัพก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้สโมสรต้องวางแผนการซื้อขายอย่างรอบคอบ เพื่อให้มั่นใจว่าจะมีขุมกำลังที่พร้อมสำหรับการแข่งขันในทุกรายการ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความซับซ้อนของการบริหารจัดการทีมฟุตบอลในยุคปัจจุบัน ที่ไม่ได้จำกัดอยู่แค่เรื่องของนักเตะในสนาม แต่ยังรวมถึงเรื่องของปฏิทินการแข่งขัน และข้อตกลงเชิงพาณิชย์ต่างๆ สรุปการเชื่อมโยงเงินลงทุนกับผลงานในสนาม ความสัมพันธ์ระหว่างเม็ดเงินที่ลงทุนไปกับการแสดงผลงานในสนาม เป็นประเด็นที่น่าสนใจและถกเถียงกันมาโดยตลอด พรีเมียร์ลีกในปัจจุบัน คือบทพิสูจน์ที่แท้จริงว่าเงินซื้อความสำเร็จได้หรือไม่ ในกรณีของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด การที่ผู้จัดการทีมรูเบน อาโมริม ต้องออกมาบอกว่าเขาภูมิใจกับผลงานของลูกทีม แม้จะพ่ายแพ้คาบ้าน และยังไม่สามารถแสดงผลงานที่สอดคล้องกับเม็ดเงินที่ลงทุนไปในนักเตะใหม่ได้ทันที สะท้อนให้เห็นถึงแรงกดดันอันมหาศาลที่ผู้จัดการทีมต้องเผชิญ การที่นักเตะอย่างเบนจามินเซสโกได้ลงประเดิมสนามเพียง 25 นาที และนักเตะใหม่อย่างวิกเตอร์เกียวเคเรสของอาร์เซนอลก็ยังไม่สามารถสร้างความแตกต่างได้ในนัดแรก ชี้ให้เห็นว่าการลงทุนด้วยเม็ดเงินจำนวนมาก ไม่ได้การันตีผลลัพธ์ในทันที นักเตะใหม่ต้องใช้เวลาในการปรับตัวเข้ากับระบบ เพื่อนร่วมทีม และความเข้มข้นของพรีเมียร์ลีก ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกคือลีกที่โหดหินและคาดเดาไม่ได้ที่สุดในโลก ไม่ว่าคุณจะทุ่มเงินไปเท่าไหร่ ความผิดพลาดเพียงครั้งเดียวของผู้รักษาประตู เช่น บายินดิร หรือการขาดความเฉียบคมในการจบสกอร์ เช่น แมนยู ก็สามารถเปลี่ยนแปลงผลการแข่งขันได้ในชั่วพริบตา ในขณะเดียวกัน ความยืดหยุ่นและการกัดฟันสู้ เช่น อาร์เซนอล ก็สามารถนำมาซึ่งชัยชนะได้ แม้ในวันที่ทีมไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดก็ตาม สรุป อนาคตที่ยังไม่แน่นอนและบทเรียนของฤดูกาล การเปิดฉากพรีเมียร์ลีก 2025 ถึง 26 และการใช้จ่ายมหาศาลในตลาดซื้อขายนักเตะ เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่ยาวนาน และเต็มไปด้วยบททดสอบสำหรับทุกสโมสร สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่คือฤดูกาลแห่งการสร้างใหม่ ภายใต้กุนซือคนใหม่ การตัดสินใจของอาโมริมในนัดแรก ได้กลายเป็นประเด็นที่ร้อนแรง แต่ก็เป็นบทเรียนสำคัญที่จะต้องเรียนรู้และปรับปรุงให้เร็วที่สุด เพราะในพรีเมียร์ลีกนั้น เวลาไม่เคยรอใคร และแฟนบอลก็มีมาตรฐานความคาดหวังที่สูงลิ่วเสมอ สำหรับอาร์เซนอลชัยชนะในนัดแรกอาจจะไม่สวยงาม แต่ก็เป็นสัญญาณบ่งบอกถึงความมุ่งมั่น และความแข็งแกร่งทางจิตใจ ที่พร้อมจะก้าวขึ้นไปท้าชิงตำแหน่งแชมป์อย่างจริงจัง อีกครั้งซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญไม่แพ้ความสามารถเฉพาะตัวของนักเตะ และสำหรับวงการฟุตบอลพรีเมียร์ลีกโดยรวม เงินทุนที่สะพัดมหาศาลทำให้ลีกยังคงรักษาสถานะเป็นศูนย์กลางของฟุตบอลโลกเอาไว้ได้ การแข่งขันไม่ได้มีเพียงในสนามฟุตบอลเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงการแข่งขันนอกสนามในเรื่องของเม็ดเงิน การบริหารจัดการ และการวางแผนระยะยาวที่ต้องทำควบคู่กันอย่างสมดุล ฤดูกาลนี้จะเป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ที่น่าติดตามว่า ทีมใดจะสามารถเปลี่ยนเงินลงทุนมหาศาลให้กลายเป็นความสำเร็จที่จับต้องได้ และทีมใดจะต้องเผชิญหน้ากับความผิดหวังในโลกของฟุตบอลที่ไม่มีอะไรแน่นอน การเดินทางเพิ่งเริ่มต้นขึ้น และความตื่นเต้นยังรออยู่ข้างหน้าอีกมาก